ผมกำลังปะทะเพื่อนของผมในการแข่งขัน monster ปะทะ monster แต่ในธีม Italian Brainrot มันจะมี monster ที่โหดและน่ากลัว เช่นบอมบอยโดคอกโคลิโดที่สามารถยิง missile ขีปนาวุธทำลายล้างโลกได้โอ้ระหว่างผมหรือไอ้ฟ้า ใครจะเป็นแชมป์ในการแข่งขันนี้ ใครที่เชียร์ผมเขียน1เชียร์เพื่อนผมไอ้ฟ้าเขียน2และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คน1ไลค์1แชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์1,000 แชร์ด้วย ถ้าไม่ถึงพวกคุณเป็นเกย์ตอนนี้เลย และการแข่งขันในวันนี้จะวัดชะตาของพวกเราใครกันแน่ จะเป็นโนหนึ่งในวงการ Minecraft ขอเชิญเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันได้เลย เริ่มจากไอ้เทาก่อน <laughs> ใช่แล้วครับ ผมมาจากฝั่งยุโรป และสร้อยของผมนี้ไม่ทำมาจากแอปเปิลแน่นอน มันคือสายเวทย้อนกลับ มูเกนและแกคือใคร
ข้าไม่ใช่ฝ่ายต่อไป ข้าคือหัวหน้าของเราไม้ระเบลลอดก็คือ King of บรึมบรึมมาดาบิม
ใครมันเอา ท่อรถไปติดอยู่ตรงหัวมึงวะเพื่อน
บรึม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 มาดาบิม
หนักแล้วเพื่อนกูหนัก
บรึ
โอ้แล้วเองคิดแน่เหรอว่าวันนี้เนี่ยเองจะชนะกูได้ มึงมีฉายาเปล่า
ใช่แล้ว
มีฉายาเปล่า
วันนี้กูมีแผนมากมายแผนมากกว่า 128 ล้านแผนที่จะเอามาจัดการมึงในวันนี้
แล้วฉายาคือ
ใช่กูคือ เทพแห่งการสร้างสรรค์
เดี๋ยวเงยหน้าดิ ลองถอดหน้ากากดิ ลองใส่ไปดิ เหมือนเลยว่ะ
เหมือนเทพแห่งการสร้างสรรค์ที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้
เหมือนเด็กแว้นแถวบ้านกูเลย เอาล่ะ ถ้าเดิมเมื่อทุกคนฟังจากการแนะนำตัวแล้ว คุณคิดว่าจะเชียร์ใครก็ลองคอมเมนต์ได้เลย ดูผมแล้วกันแค่นี้แหละ เป็นไง อย่างเท่มีขวานด้วย เอาล่ะซูโรพร้อมที่จะไปหา monster ของเราในวันนี้
พร้อมแล้ว เอ้าวันนี้กูนึกว่าเรามาแข่งสร้างกันนะเนี่ย
จากบ้านนาไง งั้นเราไปสถานที่ในการหา monster กันเลย เดี๋ยวรอช้า
ได้เลยเพื่อน ไป let's go
slash warp มา และนี่ครับมันจะมีอยู่4มิติให้เราเลือก เอาล่ะซูเอ็งจะไปฝั่งไหนอุ้ยด้านหลังเองก็ดูใช้ได้ด้วยว่ะ
โกนสี่มิติเอ้ย อันนี้น่าไปอ่ะ มันดูเบียวเนี่ย
เอาเอ็งจะไปอันนี้เหรอ
ใช่แล้วมันสมกับหน้ากากกูดีไปเลยละกันโอ้ my god
แล้วผมเราเอาอะไรดี มันมีแบบเหมือนเป็นมิติควอสอันนี้น่าเป็นมิติแบบปราสาทป่ะอุ้ยแต่ว่านี่น่าสนใจครับคุณผู้ชมมิติน้ำแข็งเหรออุ้ยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรแต่ว่าน่าไปจัดรออะไรล่ะครับไปดีกว่าแล้วมันเข้าไงเนี่ยอย่างนี้แน่เลย let's go oh my god ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เทาไม่คุ้นเคยอุ้ยด้านล่างมีอะไรอู้ ปราสาทยักษ์เหรออุ้ยดูน่าสนใจเหมาะกับ นักไสยเวทอย่างผมมากเข้าไปดูหน่อยที่จะมีใครจะมีแบบพวกโกโจ ไม่มีเนาะคิดมากไปเอง <laughs> ไหนดูมีกล่องด้วยดูหน่อยฮะ What the ใครเนี่ย <laughs> ใครวะเนี่ยมันมีตุ๊กตาด้วยเหรอแล้วหน้ามีของในแต่ละกล่องนี่กล่องโล่งไม่มีอะไรนี่ก็โล่งมันจะมีไหมประตูเปิดด้วย เฮ้ยแต่มันโล่งโอ้โห แล้วอย่างเงี้ยจะหาพวก monster เจอได้ยังไงเอาล่ะผมว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเราเจอหรือไม่เจอแต่ผมรู้สึกว่าเราจะไปเรื่อยเนี่ยแน่เจอแน่ ใครว่าผมจะได้ตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับกล่องนี้มีชัวร์ โอ้ my มาแล้วว่ะสำหรับอันแรกคอกฮาร์ดคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเรามี monster ตัวแรกแล้วโว้วทาลาล่าทาเลโลทาลาล่าอุ้ยใครว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโนหนึ่งโนตึงตัวเต็งในวันนี้คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์มาเลยเฮ้ยผมว่าอาจจะชนะก็ได้ด้วยมาดีกว่าผมขอตัวกลับไปที่ประตูมิติก่อนเรากลับไปยังที่เดิมก่อนจุด warp จุด arena ของเรา
ได้เราก็มาได้ไปเตะโอ้ my god ตัวนี้เป็นปราสาทเราไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปเลยละกันโอ้ย
เดี๋ยวนะ
มีกล่องด้วยโคตรเจ๋งเลย
ตะกี้ที่ผมเห็นไอ้ฟ้ามันเข้าไปในปราสาทนี้ป่ะน่าใช่นะครับเฮ้ยผมเจอตัวลุงอะไรเพื่อน
โอ้ยเราดีอะไร
เจอของหรือยังนะไม่เจอกูโดนะ
ของอะไรของอะไรไม่รู้เว้ยไปดีกว่า
ต้องหา monster ไงยังไม่เจอ monster ของเองเหรอ
ไม่เจออะไรเลยเนี่ยเจอติดกล่องเปล่าๆเนี่ย
เกินไปเกินไปถ้าไม่เจอถ้ากูเจอกูเอานะกูไม่มี monster สู้นะ
เอาไปดิ เอาไปดิเอาไปเลยเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเลย
โอ้
แต่แกน่าจะไม่เจอหรอกฉันน่าจะเจอก่อนนะ
จริงเหรอ ฝั่งซ้าย โอ้โหห้องลอง
โอ้ my god โอ้ยกูเจอของเราเว้ยกูเจอบรึมบรึมบรึมบะเดบิม
แล้วแกว่าอย่างงี้จะมี monster สู้เหรอ
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน
เอาล่ะเจอกันไปแล้วเจอกันที่ arena กลับมายัง arena ของเรา แล้วของผมนั้นแน่นอนว่าเรามีทาเลโลทาลาล่าแต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำอะไรได้นะผมลองวางเลยแล้วกันตัวแรก โอ้ ทาเลล่าอัปเกรดเหรอมันมี missile เว้ยยังอาจชนะก็เป็นไปได้ด้วย
ใช่แล้วฉันรอวันนี้มานานแล้ววันที่ฉันจะเชิญบรึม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 บาดาบิมออกมา เอาระโจออกมาบรึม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 บาดาบิม monster สุดแกร่งของฉันที่จะเอาชนะให้เราในวันนี้
เหมือนได้ยินเสียงใครบ่นอะไรไม่รู้ฝั่งตรงข้ามเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วทำการเปิดประตูออกนะบัดนี้ ว้าวไปแล้วเจ้า
โอ้ my god ขนาดนี้บึ้มบึ้มบัตรบีนี่ติดบล็อกนี้แต่ไม่พอทาเรโรทาราล่าก็ได้หัวมาจมที่บล็อกเช่นนี้เช่นกันทำให้ทั้งสองรวมร่างเขากลายเป็นบรึมบรึมบรึมทาราล่า
เฮ้ยไอ้บล็อกนี่มันคืออะไรเอาออกไปก่อนมันไม่สู้กันเลยเนี่ยเอาเฮ้ย มาแล้วมาแล้วนี่ไงมันมีท่าป้องกันเหรอท่าป้องกันแล้วยังไง หุ้ย
เว้ยเอาว่ะการรวบรวมของพลังของบึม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 บัตรบีมทำให้ทาเลโลทาราล่าตอนนี้กำลังเสียเปรียบ
ใช่หรือเปล่าอาจจะมี skill พิเศษก็เป็นไปได้นะครับ
ใช่แน่นอนขณะนี้กรรมการกำลังรุ้นเลยว่าใครจะชนะตอนนี้น้ำลายกระเด็นไปหมดแล้ว
ว้าว ว้าว ว้าวไอ้บึ้มบึ้มบาราพิมันเป็นไรอ่ะมันสามารถเป็นมินาโตะได้ฮะ
เจอพลังที่แท้จริงของบรึมบรึมบรึมพลังที่แท้จริงของเขานั้นมีพลังเช่นเดียวกับโฮคาเงะรุ่นที่สี่
อุ้ยอุ้ยเอ้ยแต่ว่าพอแล้วหมัดโอ้ my god มาดิมาดิเอาว่ะ
เป็นไงล่ะทาเลโลทาราล่าติดจรวดจะไปสู้กับบรึมบรึมบรึมได้ยังไง
ทำไมทายล่ะผมไม่เห็นปล่อยพิซซ่าสักทีอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาล่ะถ้าโจมตีของบรึมบรึมบรึมคือการมุดดิน
ไม่
มุดดินโจมตี
เอาว่ะตกสนามถือว่าไม่นับนะสามารถเสกใหม่ได้
อ้าวโอเค
แล้วมาอีกรอบนี่ไงตกสนามเว้ยฮะ บึ้มบึ้มปาพิมพ์เขาไม่อยากสู้หรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาวางต้นไม้ไอ้ฟ้ามึงดูตัวละครมึงหน่อยดิอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยมันเป็นต้นไม้ไงมันก็วางต้นไม้ออกมาต่อสู้ไงออกมาฮิวไง
ไม่ได้การแล้วเว้ยมันจะตกสนามแล้วไม่ผมต้องสั่งการดาวไทยล่าหน่อยโย
ฮะ ทาร่าแกแพ้ไปแล้วมาจัดการไปเลยเพิ่มเริ่มมาเบม
ตัวปล่อยมิสไซล์มาสวย
ปล่อยปีศาจได้ยังไงระวังตายไม่รู้ตัวระวังตายไม่รู้ตัวระวังตายไม่รู้ตัว
สวยจัด มิสไซล์โอ้ อะไรเขาเรียกว่าหลบได้เว้ยหลบได้หลบได้โอ้
จัดการมันเลยบรึมบรึม
โห ทาลาลา
เอ้
อันนี้บึ้มบึ้มมันทำตกหรือว่ามันตกเองวะ
บึ้มบึ้มมันทำโตกบึ้มบึ้มทำโตก
ใช่เหรอวะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่เลยผมว่าเนี่ยโอกาสสุดท้ายถ้ารอบนี้ใครตกสนามก็ถือว่าแพ้เลยละกัน
Impact Galaxy บริม
อุ้ยอันนี้แอบช่วยเหรอ ช่วยอะไรโอ้บาย skill พิเศษทำงานอีกแล้ว
โอ้ my god ตายแล้วยาว
ยาว
โอ้ my god บึ้มบึ้มตายเลย
ได้อะไรมาดูดิว่าใครตกลงมาเอา ไอ้ป้าเห็นหรือเปล่า
เอ๊ะ
ว่าทายล่ายังไม่ตายเว้ยแต่ว่าคนที่ตายมันตกลงมาคือไอ้บึมบึมบาลพิมพ์ตายเมื่อกี้
ไม่นี่กูแพ้เนี่ย
แน่นอน
โอ้ย ไม่เป็นไรตาแรกกูแค่ลองเชิงตาต่อไปกูเอาจริง
ก็คือว่าถ้ามึงตายในสนามก็คือแพ้ไงแต่ว่าตกสนามไม่เป็นอะไร โอเคมารอบแรกไอ้เทาออกตัวไปก่อนผมบอกแล้วว่าผมของจริงไม่แต่ไอ้เปิดปอกให้ที่ไหนที่ทำแบบไม่ได้
ทำแบบกูได้หรือเปล่าทำแบบกูได้หรือเปล่า
ทำอะไรวะมิติน้ำแข็งมิติป่าไม้ไปแล้วอุ้ยผมว่าเราไปมิติของปราสาทมาดีกว่าไอ้เป้าเราไปพร้อมกันดูไหมเพื่อน
เราไปพร้อมกันดูก็โอเคนะเพื่อน
ขออนุญาตเข้าเลยแล้วกันนะครับยาฮูบายก็ อะไรวะเนี่ย
ได้ดิ
นี่คือมิติอะไรก็ไม่รู้มิติแบบว่า
สนามรบสนามบินเลยป่ะ
แหมเอาเสียงยังดังเลย
ไม่ก็ตอนนี้กูกลายเป็นกัปตันนักบินแล้วตอนนี้ท่าเรือกำลังจะออกใน 3 วิ
แหม เลย
เนี่ย landing ก่อน
โอ้
landing ก่อน
โอ้ ติดเขือติดเขือ
โอ้มา
มาไปไหน
กูติดเครือกูติดเครือ กูบินขึ้นไปแล้ว
เอ้าไม่ได้ไงอะ
ขณะนี้เครื่องบินมาเร่โบอิง777 7777กำลังบิน ไปแล้วกูไม่เล่นแล้วกูไม่แข่งด้วยแล้
โอ้ โอ้
ว
ลาก่อนกัปตันกัปตันรู้สึกว่ากัปตัน
ลาก่อน
เป็นลมหรือเปล่า
กูตาย
เรามาดู main key กันดีกว่าโอ้นี่คือปราสาทไม่ได้ปราสาทดิเหมือนเป็นโรงงานมากกว่า
โอ้ไม่ฮอโอ้ไม่ฮอด เหมือนโรงงานเลยเอ้ยมีกล่องอะไรด้วยกล่องน่าสงสัยยังไงก็ต้องรีบเข้าไป
อุ้ย สับ อ้าวเอ็ง เลือกฝั่งซ้ายเหรอ
ใช่
ขอด้วยดิกูขอเลือกฝั่งซ้ายบ้างดิอ้าวของเกอเอาไปนะของเกอขอได้ไหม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 
อะไรของกูเนี่ย
ขอได้ไหมแลกกันแลกกัน
เอาไปแลกกันแลกกัน
ไปดูฝั่งนู้นอาจจะชอบก็ได้นะเว้ยฝั่งนู้นอะ
เฮ้ยกล่องนี้เหรอกล่องนี้กูชอบอยู่แหละ
อ้าวไอ้ป้าทำอะไร
กูวางน้ำเยี่ยว เป็นตัวบ้าแล้วเนี่ย
อะไรอะซาทาโนอะไรสักอย่างผมลืมชื่อวัวผสมกับดาวเสาร์เหรอน่าใช่นะ
โอ้เดี๋ยวไอ้เท้าตอนนี้เยี่ยวท่วมโลกแล้วช่วยกูด้วย
อ้าวมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยซูเพื่อนกลับมายังสนามอารีนาแล้วผมตอนนี้เราเอาเจ้าทาร่าเก็บไปก่อนนี่ดีกว่าลีลีลีลาลีลาขอญาตวางอู ตัวนี้ผมจะไม่ผิดว่าตัวนี้มันโคตรโหดเลยนี่ว่ามีพลังกระทืบเท้าอยู่ถ้าจะไม่ผิดโหดแน่โอ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นยังไงเนี่ย มันยังไงมันยังไงมันยังไงฝั่งนู้นมันยังไง
ฟังกูมีสุดยอดวัวในตำนานที่รวมร่างกับกาเล็กซี่
ซาทโนป่ะมันชื่อว่าอะไรมึงอ่านภาษาอังกฤษมาดิมึงอ่านไข่มันดิอ่านไข่ดิ
วาคาซาทูโนซาทูดีตา
เออนั่นแหละชื่อนั่นแหละเออ
วัวที่รวมร่างกับกาเล็กซี่เข้าไปทำให้น้ำนมของจักรวาลนั้นมีออกมาได้เรื่อยๆ
เอาละถ้าในเมื่อทุกคนพร้อม
จริงแล้วจักรวาลเกิดมาจากนม
ฮะ พูดอะไรเนี่ยพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อม
การต่อสู้จะเริ่มในอีก3 2 1เปิดประตู ซัดกันเลยครับ
โอ้ my god นี่เป็นลาลีโลลาลีล่าสู้กับวาเคซาทิโดซาทูดิดา
แล้วใครชนะมีเลือดออกมาด้วยเลือดอะไรเนี่ยใครมีเลือดออกมาเลือดจากใคร
คนที่ชนะคือทุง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 ซาฮูรา
ฮะไม่มีเว้ย
พลังนมกาแล็กซี่จะไปสู้กับช้างกระบองเพชรโง่ๆฝันไป
หรือเปล่า ขออนุญาตดูก่อนเผื่อจะมีพลังพิเศษอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไม่รู้อ่ะมึงโดนกระบองเพชรนั่นไงเจอกระบองเพชรไปดิ
น้อง เจอพลังวัวนม
เจอกระบองเพชรก็ไปดิ กระบองวู
พลังวัวนม้และวงแหวนของเขา
โอ้ มีฝุ่นเกิดขึ้นนะฝุ่นอะไรไม่รู้
ฝุ่นแล้วยังไงจะไปสู้กับวัวนม
โอ้เอาแล้วเริ่มหวานมันเกิดขึ้นนะฮะเริ่มมีการหวานมันเกิดขึ้นนะฮะ
ฮ่า เอาว่ะ มันถึงเวลาแล้วที่กูจะใช้ skill รับ
แล้วใครชนะใครชนะไม่รู้ใครชนะไม่รู้
ใครชนะไม่รู้แต่ที่รู้ เฮ้ยมันวิ่งไปวิ่งมา
มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันว่าใครชนะนะครับ
เดี๋ยวต้องเลือกแล้วเหรอว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
นี่ไงพลังพิเศษต่อไปโยโย
ต้องไปดูโอ้ my god โคตรโหดเลย
เอาล่ะมันเริ่มปล่อยพลังน้ำหมอปล่อยพลังน้ำหมอ
อุ้ยมันปล่อยพลังงานออร่าจากกะออกมาจากร่างกายได้ยังไงนะวัวนมอย่าไปยอมแพ้จัดการมัน
วัวนมมันมีพลังงานหรือเปล่าวัวนมเองอะไม่มีแล้วมั้งพลังเองอะวัวนมคืออะไร
วัวนม นี่ก็เนี่ยวัวนมที่รวมร่างกับดาวเสาร์เนี่ย
เสาเสาอะ
กูนึกออกละมันดาวเสาร์แน่นอนอันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย
ไม่ก็ยูเรนัสแน่นอน
อุ้ย อุ้ยโหดจัด
หรือว่าจริงแล้วความสามารถพิเศษสามารถปล่อยนมเย็นออกมาได้
ว้าว ว้าวโอ้โอ้ยโอ้ยอุ้ยได้ยังไงวะ
อ้าว เป็นยังไงล่ะวัวนมของฉันนะไม่มีทางจะล่วงลงจากสนามหน้าที่แห่งนี้ไปได้หรอก
อุ้ยได้ยังไงวะอยู่กันคนละมุมเลยอุ้ยอุ้ยไอ้เขาเรียกพักสนามอุ้ยขอคุยเจ้าบอกนี่ก่อน
พักสนามพักสนาม
เฮ้ยราชาเฮ้ยเจ้าลาเรียกอะไรล่ะเอ็งไหวไหมเนี่ยเฮ้ยตั้งสมาธิหน่อยตั้งสมาธิหน่อยเฮ้ย
เจ้า วาคาซาทูโนซาทูนิต้าถ้าแกชนะฉันจะให้ย่าแกจำนวน2 คันรถไป สู้เขา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าอะไรอ่ะไอ้โกงไหมเนี่ยเฮ้ยโกงอันนี้โกงนะโอ้
ไม่ได้โกงเรียกว่าวิชาแยกร่างของวาคาซาทูโนซาทูนิต้าจริงๆแล้วนี่คือวัว multiverse ที่มาจากโลกอนาคตวัวนมที่สามารถแยกร่างตัวเองและผลิตน้ำนมได้ทั่วจักรวาล
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยไม่เรียกอะไรเนี่ยบินไปบินมาอะไรเนี่ยไม่น่ากลัวเลย
พ ลังกาแล็กซี่ทำให้วัวนมมันบินได้นะแกไม่รู้เหรอ
ดูนี่ดีกว่าโหต่อสู้แบบเมามันอะเมามันจัดอะไม่รู้ใครชนะ
แน่นอนว่าคนที่ชนะต้องเป็นฉันอยู่แล้วไอ้เท้าแกไม่เป็นวันชนะหรอก
โอ้โอ้โอ้เสกมาเยอะแล้วไงคิดว่าแกเป็นใครเยอะเสกเยอะแล้วโอ้ยเฮ้ยเหมือนมันลุมต่อยปะเนี่ย
โด
โอ้ย
นวัวนมรุมตบ
โอ้ ยมันลุมต่อยจริงลุมต่อยจริง
เอาว่ะ วัวนมจำนวนมากกำลังทำร้ายช้างเอราวัณช้างเอราวัณมีกระบองเพชรติดตูด
ไม่ได้การละคุณผู้ชม แปลกๆแล้วอย่างนี้มันเหมือนการโดนลุมเลยว่ะเราต้องแบบเล่นเหลี่ยมนิดนึง สิ่งนี้
โดนวัวนมครอบจักรวาลเฮ้ยทำไมไม่มีเพิ่มมาอีกตัวได้ยังไง กาละเอ้ามันระเบิดหมดเลย กาละ
โอ้ my
วัน
โอ้ my god ใครชนะเนี่ย
แล้วยังไงเป็นแค่ช้างเอราวัณมีกระบองเพชรแท้ๆจะไปสู้กับ วัวนมของมูจาระบบใบ วัวกำลังติดไฟ
โอ้ไม่ลาลิล่าโคตรโหดเลย
โอ้ my god ขยี้ตาแป๊บใครจะชนะเนี่ย
ไม่มีคำว่ายอมแพ้อยู่ในสายเลือด จัดการไปเลย
อะไรเนี่ยมันเป็นแค่วัวบินได้ค่อยง่อยโจมตีก็ไม่โจมตีโอ
ทำไมวัวมันกากขนาดนี้เนี่ย
้ เหมือนว่าจะรู้ผลแล้วมั้งด่านนี้แกยอมแพ้เหรอไอ้ซูโรแกไม่ไหวหรอกเว้ย
โอ้ยไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย
งั้นเรามาว่าด่านสุดท้ายถ้าด่านนี้เองชนะคือชนะเอาปะล่ะ
ได้ถ้าแกพูดอย่างนั้นได้งั้นเรามาด่านสุดท้ายกันเลย
ได้แต่อย่างแรกเราต้องเคลียร์สนามก่อนเลอะเทอะไปหมดละ
โอ้ย
ดูเหมือนว่า monster ตัวสุดท้ายจะอยู่ในด่าน Squid Game นี่สินะ
โอ้ my god monster ตัวสุดท้ายคือหมายเลข456
แกพร้อมหรือยังล่ะที่จะกินลายเล่นลายน่ะ
กูพร้อมแล้วเพื่อนเล่นกีฬาเล่นลายเนี่ยกูไม่เคยพลาด
กินลายไปแล้วว้าย เล่นลายเอ้า
perfect ทุกอย่างไม่มีใครจับได้
มึงยกขาทำไมอ่ะ
<laughs> กูไม่ได้ขยับเลย
มันไม่ตายได้ยังไงวะ
จบตีมันไปเลย
เล่นไร
เล่นลายกูมุดดินเอ้ากูโผล่ขึ้นมา
กูจะปลอดภัยอยู่เพื่อน
แล้วมึงไปไหนอะ
มึงก็อยู่ดีไง
ของมันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่ในบล็อกสีขาวนี่
อ้าวของกู
เอาดู
ตัวมันใหญ่เกินกูใส่หน้ากากพรางตัวไว้กูเปิดของเลยแล้วกัน
อ้าว
โอ้ my god
คอโคดิโดบาโบดิโด
มันได้ยังไง
ด้วย
No
โอ้ my god ลาซาบิซิลา
เอามาเย้ ผมได้ทุงไอ้ป้าได้อะไรอะ ว้าว
ลาซาบิโดลา
ว้าว
<laughs> รอบนี้แหละที่กูจะชนะมือเรา
อะไรวะ
ความพ่ายแพ้ตลอด 246 คลิปกูจะแก้แค้นในวันนี้
เดี๋ยวถามจริงแล้วผมได้กระบอกโอ้โหทุกหาทุงมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชม มึงมาไอหน้าเลยมาไอหน้าเลย
มาเด้ฮะ monster ปะทะ monster เนี่ยชนะมึงทุกรอบแต่มึงก็เล่นไม่ซื่อกูแต่วันนี้แหละพระเจ้าข้าเข้าข้ากูแล้ว
มึงไปฝั่งนู้นเลยมึงไปฝั่งนู้นเลยทำการ
บุมบาดีโดครโคดิ
วาง
ดีโดคโคดิบุมบาดีโดโดคโคดีโดโดดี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 โด
แล้วมึงเสกมาขนาดนี้กูสู้ไม่ได้ไงเอาตัวเดียวก่อนถ้างั้นแล้วการต่อสู้มัน
บอมบาดีโดโคโค
เริ่มเลย
บอมบาดีโดโคโคดีโดบอมบาดีโดโคโคดีโด
เอาวะ แล้วทุงมันจะสู้ได้ยังไงวะดูดิมันวิ่งตามแล้วมันบินไอ้นี่บิน
ฮะ ฮะ ไอ้ถูกๆแกเป็นแค่เศษไม้กระจอกกระจอกโดนปวกแทะไปแซ่ <laughs> ฉันชนะแล้วไอ้กระจอกความแก้แค้นตลอด 246 คลิปฉันชนะแกวันนี้แล้ว
Tung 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 Sahur. Tung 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 Sahur.
อ้าว
Tung Sahur. Sahur.
ตีกันเอง
เด็กกระโปรงพวกนี้มันตีกันเอง แล้วคอโคดีกูไปยิงอะไรเกมมันกระจอกเกินไปเลยเท้า
กูฉุนว่ะ
ทุงแกทำอะไรไม่ได้มันเป็นแค่ลูกเศษไม้กระจอกกระจอกเนี่ยแล้วตัวพ่อมันไปไหนเนี่ยมีแต่ลูกเนี่ยดูตัวลูกดิไม้ปอกเปลือกยังไม่โตเต็มวัยเลย นี่แน่
ไม่ไหวแล้ว อยู่นี่หน่อยเถอะ
มันอะไรล่ะไอ้กูจะมันแรสซีโดโคโคดีบาโบดูดีบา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 ชื่ออะไรมันก็ช่างเถอะแต่มันรวมตัวกันไปหมดแล้ว จะทำได้ยังไง
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่คัน
โจมตีมัน
ไม่เจ็บไม่คันไม่เจ็บไม่คัน
แล้วโคโคดีโดโคโคดีกูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เจ็บไม่คัน ไม่เจ็บไม่คัน
โจมตีมัน
ไม่เจ็บไม่คันแล้วไปไหนน่ะบะหมี่น้ำไหวไม่ได้ได้แค่บินเหรอได้แค่บินเหรอไอ้กากได้แค่บินเหรอ
ตกสนามไปซะตกสนามไปซะ
กูบูทเอากูบูทเอาตาย
มีตัวเดียวเหรอ
ตาย
ใครตาย
ลาก่อนนะ เอ้า
ลาก่อนนะ ลาก่อนนะมีก๊อกสองแล้วยังไงซูบุมบราดีโดคโคดีกูก็ไม่ได้
แต่ว่าไม่มีใครผมก็ชนะอยู่ดีนะผมชนะกรอบเกมแรกนะครับอันนี้คุณโกนะครับ
โอ้โอ้ no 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 คุณพูดเองครับว่าผมชนะเกมนี้ผมชนะไปเลยผมชนะครับวันนี้ผมชนะครับผมขี่คโคดีโดคโคดีไปผจญภัยไปเฉลิมฉลองชัยชนะดีกว่า
จริงเหรอวะมึงขับลงไปข้างล่างดิขับลงไปข้างล่างดิขับลงไปข้างล่างไปหาดิมันข้ามมันได้ปะมึงข้ามไม่ได้
บอมบดี เฮ้บุบดี บุมบอะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไร ต่อไปดีกว่า อ้าว
ไม่ต้องฆ่า monster กูฆ่าซูโรก็พอใจแล้ว
โอ้ กูชนะเว้ย
อย่าลืมกดไลค์ด้วย